ตัดภาพมาที่ลานประลอง
ดีแล้วที่เจ้านั่นไม่ยอมแพ้ไม่งั้นคงทำข้าลำบากไปด้วยแน่การประลองในครั้งนี้จะไม่มีการยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นกฎยังไงก็ต้องเป็นกฎจะต้องต่อสู้ให้เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นแย่แล้วพลังของข้าใกล้จะถึงขีดจำกัดเต็มทีท่านเจ้าสำนักให้ข้ายอมแพ้เถิดนะ
แต่เสี่ยวเฉินนั้นก็ได้บอกไปว่า
เริ่มการต่อสู้ได้เลย
ในตอนนี้ฉูเทียนชูนั้นคิดหนักเป็นอย่างมากเขาจึงได้เลือกกินยาเพิ่มพลัง
ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยแล้วกันที่ต้องทำเช่นนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ
ชูเทียนชูไม่รอช้าใช้พลังโจมตีหลี่ซิงหยุนในทันทีซึ่งมันก็ทำให้หลี่ซิงหยุนนั้นได้รับอาการบาดเจ็บสาหัส
ดูสิเขาไม่สามารถสู้ต่อได้แล้วข้าคือผู้ชนะอะไรกันเขายังคงยืนอยู่นั่นแสดงว่าเขายังสามารถสู้ได้บ้านะถ้าเจ้าอยากจะเป็นศิษย์สายตรงของข้าก็จงจัดการเจ้านั่นซะจะให้ข้าสู้กับพี่เทียนชูเหรอนี่ท่านจะทำแบบนี้จริงเหรอเนี่ยช่างเป็นอะไรที่โหดร้ายจริงๆให้สหายรักข้ากันเองดีนะที่ข้าไม่ได้ยืนอยู่จุดนั้นเอาละการจะมาเป็นศิษย์ของข้าจะต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยวถ้าหากแค่นี้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่มีคุณสมบัติมาเป็นศิษย์ของข้าซิงหยุนเจ้าอย่าได้โกรธข้าเลยนะข้านั่นรู้ตัวเองดีว่าข้าสู้ท่านพี่ไม่ได้อยู่แล้วท่านพี่อย่าได้กังวลเลย
หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ได้ทำร้ายตัวเองจนล้มลงไป
<laughs> ไม่เปลืองแรงข้าเจ้าจำได้หรือไม่ว่าเสี่ยวเฉินนั้นพูดอะไรกับเจ้าคือว่าข้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามหักหลังสหายเป็นอันเด็ดขาดแต่เจ้ากลับหักหลังได้แม้กระทั่งพี่น้องตัวเองเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเจ้าเองเท่านั้นท่านเจ้าสำนักมันไม่ใช่เช่นนั้นนะก็ใช่อยู่ว่าข้าหักหลังพี่น้องแต่สำหรับข้าอาจารย์นั้นสำคัญที่สุดจะให้ละเมิดคำสั่งของอาจารย์ได้อย่างไรกันเจ้ากล้าพูดแบบนี้ออกมาได้เช่นไรเจ้าพูดได้ดีถ้าเช่นนั้นเจ้าจงยอมตายซะแล้วข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์แต่เพียงผู้เดียวท่านเจ้าสำนักเหตุใดข้าจะต้องตายด้วยเล่าเจ้านั้นมีความทะเยอทะยานแต่ว่าเจ้าขาดจิตสำนึกที่ดีหลี่ซิงหยุนนั้นเห็นเจ้าเป็นพี่ชายแต่เจ้ากลับจัดการน้องชายตัวเองได้ลงคอข้าได้ให้โอกาสเจ้าแล้วโดยที่ให้เสี่ยวเฉินไปเตือนเจ้าแต่ว่ามันก็ไร้ประโยชน์สำหรับคนที่มีจิตใต้สำนึกชั่วร้ายเช่นเจ้าแล้วข้าจะอยากได้สิทธิ์เช่นนี้ไปเพื่ออะไรกันไร้เหตุผลสิ้นดีข้ารับไม่ได้หรอกนะใครๆก็รู้ว่าข้าคือผู้ชนะในวันนี้มีแต่ท่านที่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับข้าข้าจะไว้ชีวิตเจ้าจงสำนึกผิดมาซะว่าไงนะไหนๆข้าก็จะตายอยู่แล้วงั้นก็ให้เจ้านี่ตายด้วยแล้วกันโอสถที่ข้าบอกว่าอีกเม็ดจะเป็นยาพิษนั้นแท้จริงแล้วก็คือเม็ดลูกกวาดนั่นเอง
ชูเทียนชูที่ได้ยินเช่นนั้นเขานั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเขาก็โดนพลังของเสี่ยวเฉินในทันทีเสี่ยวเฉินจึงได้ประกาศบอกศิษย์ในสำนักไปว่า
พวกเจ้าจงจำเอาไว้ว่ากฎข้อแรกของสำนักเทียนหยวนก็คือจงรักเราศิษย์พี่น้องของตัวเองถ้าหากใครคิดจะทรยศหักหลังพี่น้องร่วมสำนักแล้วก็ข้าจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่
หลังจากที่พูดจบเสี่ยวเฉินก็แบกหลี่ซิงหยุนกลับไปในทันทีตัดภาพมาที่ห้องพักเจ้าสำนัก
ฮ่าร่างกายเจ้าหมอนี่ดูภายนอกแล้วอ่อนแอจริงๆข้าจะต้องสำรวจดูสักหน่อยแล้วโอ้ เส้นพลังปราณนี่มันดูยุ่งเหยิงมากเลย เอ๊ะ นั่นอะไร เจอของดีเข้าซะแล้วมิน่าล่ะ เส้นพลังปราณถึงได้ดูยุ่งเหยิง อะไรกัน จะแอบอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหน หรือว่าอยากให้ข้าทำลายสิ่งที่เจ้าอาศัยอยู่ล่ะ เจ้าเป็นใครกัน เหตุใดถึงได้รับรู้ว่าข้ามีตัวตนอยู่ตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้าเป็นใครหรอกนะ แต่ว่าข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นใคร เจ้านี่ช่างไม่มีมารยาทเลยจริงๆ อยากจะถามข้อมูลของผู้อื่นก็ต้องแนะนำตัวเองให้ผู้อื่นรู้จักก่อนสิ เอาล่ะ ถ้างั้นก็บอกข้ามาว่าเจ้าค้นพบข้าได้ยังไงกัน นี่มันคำถามอะไรเนี่ย มันก็ต้องสำเร็จวิชาก่อนไหมล่ะ ถึงจะใช้มันค้นพบวิญญาณได้ อะไรนะ นี่ข้าซ่อนตัวมาเนิ่นนาน ยังไม่เคยมีผู้ใดค้นพบข้าได้มาก่อน ข้าได้บอกข้อมูลข้าไปแล้ว ฉะนั้นเจ้าก็จงบอกข้อมูลของเจ้ามา นี่เจ้าข่มขู่ข้างั้นหรือ ถ้าข้ายังมีกายเนื้ออยู่แล้วก็ป่านนี้เจ้าคงได้ตายไปแล้ว ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ไปเอากายเนื้อมาจัดการข้าซะสิ นี่เจ้าเร็วสิ นี่ข้ารอนานแล้วนะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เจ้าก็รู้ดี วิญญาณเช่นข้าจะทำอะไรเจ้าได้ เหตุใดถึงกางเขตอาคมล่ะ นี่เจ้าจะทำอะไร นี่ถือว่าข้ายังพอมีความเมตตา จงบอกข้ามาซะ ไม่งั้นวิญญาณของเจ้าจะสูญสลายไป นี่เจ้าจะถามอะไรข้า พลังของเจ้าอยู่ในระดับใด เหตุใดวิญญาณของเจ้าถึงได้มาติดอยู่กับเด็กผู้นี้ ข้าจำได้ว่าพลังของข้าอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้ว เมื่อข้าตื่นขึ้นมา ข้าก็กลายเป็นวิญญาณมาติดกับเด็กผู้นี้ แล้วข้าก็จำอะไรไม่ได้เลย ระดับจักรพรรดิงั้นหรือ ไม่เลวไม่เลว เอาล่ะ ในเมื่อวิญญาณของเจ้าติดอยู่กับเด็กผู้นี้ เจ้าก็จงดูแลปกป้องเด็กผู้นี้ให้ดีซะ เพราะต่อไปเด็กผู้นี้จะเป็นศิษย์ของข้า
หลังจากนั้นเสี่ยวเฉินก็ใช้พลังบางอย่างโจมตีใส่วิญญาณในทันที
นี่มันคำสาปเลือดนี่ ใช่แล้ว เจ้ามีหน้าที่ดูแลปกป้องเด็กผู้นี้ ถ้าหากเขาตาย เจ้าก็ตาย นี่เจ้า มันใช่หน้าที่ของข้าที่ไหนล่ะ เหตุใดถึงต้องมาดูแลเด็กที่อ่อนแอเช่นนี้ด้วย แล้วกล้าได้ยังไงมาใส่คำสาปกับข้า ข้าขี้เกียจจะพูดกับเจ้าแล้ว เอาละจงฟังให้ดีๆ ต่อไปนี้ข้าจะให้เวลาเจ้าภายใน3 เดือน เจ้าจะต้องฝึกเด็กคนนี้ให้เก่งขึ้นมาให้ได้ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นข้าด้วย คงต้องมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของเทียนหยวนสินะ พื้นที่ต้องห้าม เอาเถอะกลับไปเตรียมของก่อนแล้วกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหตุใดถึงได้โตไวเช่นนี้ล่ะ เพียงแป๊บเดียว เจ้าก็โตได้ไวขนาดนี้เชียวหรือ และนั่นสามารถทำให้เจ้าเติบโตได้ขนาดนี้ ข้าชักอยากจะรู้สายเลือดของเจ้าแล้วละสิ เอาละเอาละข้าจะพาเจ้าไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวก่อน รูปลักษณ์ของเจ้าในตอนนี้ มันดูสะดุดตาเกินไป เอาไงดีล่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็แปลงร่างกลับไปเป็นเจ้าหมาป่าน้อยดังเดิม
โอ้ ทำเช่นนี้ได้ด้วยหรือ เกาะข้าให้แน่นๆล่ะ
ตัดภาพมาที่ห้องของต้วนซือเหลียง
ท่านจะไม่ข้าตามไปด้วยจริงๆงั้นหรือ เจ้าจงอยู่ที่นี่ ดูแลสำนักแทนข้าในยามที่ข้าไม่อยู่ ตั้งใจฝึกฝนเหล่าสาวกให้ดีล่ะ ที่นี่ฝากให้เจ้าดูแลด้วย
ตัดภาพมาที่ดินแดนลึกลับในตำนาน ในที่สุดเสี่ยวเฉินก็เดินทางมาถึงที่นี่จนได้
โอ้ ช่างเป็นวิวที่ดี และพวกนี้ก็เป็นของที่ดีแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยให้ข้าเลื่อนขั้นได้แต่ว่าข้าก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเอ๊ะเหตุใดถึงได้มีคนจำนวนมากมุ่งหน้ามาทางนี้ล่ะ
หลังจากนั้นเสี่ยวเฉินก็รีบซ่อนตัวเพราะเขานั้นอยากจะรู้ว่าคนพวกนั้นมาทำอะไรกันที่นี่
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่จะดูยอดเยี่ยมเช่นนี้ท่านปรมาจารย์ถ้าหากท่านครอบครองที่นี่แล้วก็ตระกูลของพวกเรานั้นก็จะยกระดับขึ้นแน่นอนเป็นความคิดที่ไม่เลวและพวกนี้สามารถให้ตระกูลของเราใช้ฝึกได้อีกนานหลายปีแต่ถ้าพวกเราวางแผนให้ดีแล้วก็มันอาจจะทำให้เราใช้ได้ตลอดไปท่านปรมาจารย์พูดถูกแล้วข้าเห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าหมอนั่นคิดอะไรกันแน่แต่พวกที่มาด้วยนั้นมีแต่ระดับผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเลยทุกคนจงรีบไปตรวจสอบที่นี่ซะเสร็จแล้วก็รีบกลับไปแจ้งตระกูลให้ตระกูลส่งคนงานมาขุดแร่กลับไปซะดูเหมือนว่าข้าจะเจอเรื่องวุ่นวายเข้าแล้วสิด้วยความแข็งแกร่งของข้าในตอนนี้คงจะเหนื่อยน่าดูเลยละถ้าหากจะเอาชนะพวกนั้นจนหมดนะ
ระหว่างนั้นอาวุโสผมยาวก็ได้ติดต่อมาหาเสี่ยวเฉิน
ท่านอาจารย์กำลังพลที่ท่านให้ข้าหานั้นข้าหาได้ครบหมดแล้วช่างเป็นเวลาที่เหมาะอะไรเช่นนี้เจ้ารีบนำกำลังพลตามข้ามาให้เร็วที่สุดมาดูกันซิว่าระหว่างพวกเจ้ากับข้าจะเป็นเช่นไรท่านปรมาจารย์ข้าเกรงว่าสถานที่นี้จะล่วงรู้ถึงคนอื่นๆด้วยเช่นกันแล้วถ้าพวกเราทำเช่นนี้จะไม่ดูเย่อหยิ่งเกินไปหรือเย่อหยิ่งอะไรตระกูลของข้านั้นใหญ่โตเหตุใดถึงจะเย่อหยิ่งไม่ได้เล่าอีกอย่างเทียนหยวนนั้นก็มีขนาดเล็กพวกเขาจะกล้าเหิมเกิมต่อหน้าตระกูลใหญ่ได้เช่นไรนอกจากจะไม่มีคนรู้ถึงที่นี่แล้วทุกคนที่รู้เรื่องที่นี่จะต้องโดนปิดปากด้วยเช่นกันท่านนี่มีความคิดความอ่านเหมือนผู้ใหญ่ตั้งแต่ยังหนุ่มเลยนะชายผู้นี้มีความเย่อหยิ่งในตัวเองมากเกินไปคนพวกนี้ยิ่งพยองยิ่งนักไม่คิดเลยว่าชายผู้นี้จะเป็นบุตรชายของชีจางป้าหูนี่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่ข้าจะเปิดเผยตัวตน
หลังจากนั้นเสี่ยวเฉินก็เดินมาเจอกับเจ้าหมีซึ่งเจ้าหมีนั้นก็โดนเจ้าหมาป่าจัดการได้อย่างง่ายดาย
ไม่เลวไม่เลวความแข็งแกร่งของเจ้าหมาป่านี่ยอดเยี่ยมไปเลยสามารถจัดการอสูรหมีโบราณได้อย่างง่ายดายเก่งมากเลยข้าคิดว่าเจ้าคงต้องมีชื่อแล้วล่ะเจ้าชื่อว่าสุนัขสามตาเอ๊ะอะไรกันอะไรกันนี่เจ้าไม่ชอบชื่อที่ข้าตั้งให้หรือถ้าเจ้าไม่ชอบข้าจะเปลี่ยนให้เป็นเจ้าดำดีไหมล่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าหมาป่าจะไม่ชอบชื่อนี้อย่างแรงเสี่ยวเฉินที่ได้เห็นเช่นนั้นก็โมโหขึ้นมาเจ้าหมาป่านั้นก็กลัวมากถึงกับร้องเมี้ยวเมี้ยวกันเลยทีเดียว
คนงานของเจ้าพวกนั้นมาถึงแล้วรวดเร็วจริงๆคนเยอะใช้ได้ไม่เลวจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นเอาล่ะพวกเจ้าแยกย้ายไปทำงานได้พวกเจ้าแยกย้ายไปขุดด้านนอกก่อนส่วนด้านใดนั้นก็รอฟังคำสั่ง
หลังจากนั้นเหล่าคนงานก็แยกย้ายกันไปขุดแร่ตัดภาพมาที่เสี่ยวเฉิน
ไม่น่าเชื่อว่าการขุดแร่จะใช้เวลามากได้เพียงนี้ข้าก็เพิ่งเคยเห็นการขุดแร่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยว่าแต่กำลังเสริมของข้าเมื่อไหร่จะมาถึงเอ๊ะเจ้าดำกำลังทำอะไรเนี่ยนี่เจ้ากำลังวาดอะไรให้ข้าดูงั้นเหรอเอ๊ะที่เจ้าวาดมันคืออะไรเนี่ยดอกไม้งั้นเหรอ
เฮ้ยทำไมเจ้ามนุษย์ถึงได้โง่เช่นนี้นะอย่าให้ข้าพูดภาษามนุษย์ได้ก็แล้วกัน
เจ้าจะบอกข้าว่าในหุบเขาแห่งนี้มีแร่บริสุทธิ์อยู่งั้นเหรอ
ใช่แล้วห้อง
โอ้ เจ้าดำ เจ้าก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย ข้าจะปล่อยให้พวกมันขุดแร่ไปก่อน ถึงเวลาพวกเราค่อยลงมือ
2 วันต่อมา
ท่านดูนี่สิ แร่บางส่วนถูกขนออกไปแล้ว ทำให้มองเห็นทางที่เดินสะดวกได้ พวกเราลงไปสำรวจข้างในกันเถอะ ข้านั้นสัมผัสได้ว่ามีแร่บริสุทธิ์จำนวนมากอยู่ข้างใต้นี้ พวกเราลงไปกันเถอะ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็อยู่ภายใต้สายตาของเสี่ยวเฉิน
มันมีมากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีก ใช่แล้ว ข้าคิดว่ามันยังคงมีอีกมาก คราวนี้ตระกูลของเราจะต้องขึ้นอันดับที่1แน่ ทุกคนเร่งมือหน่อย ภายใน1เดือนจะต้องขุดไปให้หมด
เฮ้ย เวลาเพียงแค่1 เดือน
นี่มันถือว่าฆ่ากันชัดๆจะว่าอะไรนะ ไปทำงานไป นี่ท่าน ข้าสัมผัสได้ว่ามีแร่ชั้นดีอยู่ไม่ไกลจากเรามาก ท่านจะไปสำรวจดูหรือไม่ เอาสิ ดูเหมือนว่าชายชราผู้นั้นจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของแร่ได้ ข้าก็แค่ตามไป จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหา ใช้เวลาเพียงไม่นาน คนงานก็ขุดเข้ามาได้ลึกเพียงนี้เชียวหรือ เป็นเพราะว่าคนงานพวกนั้นคงจะถูกฝึกมาดี ไหนล่ะ แร่ที่เจ้าบอกว่าดีนักดีหนา อยู่ที่ไหนกัน ท่านลองมองตรงหน้าสิ เสาหินนี่มีแร่ชั้นดีอยู่ด้านใน น่าสนใจ ดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกิดมาเองตามธรรมชาติแน่ ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ เสาหินนี่เองที่มีแร่ชั้นดีอยู่ด้านใน เป็นไปได้เช่นไร ที่มันไม่มีฟ้าผ่าลงมาเลย หรือว่าเสาหินนี่จะเป็นของวิเศษ ถ้าหากมันเป็นของวิเศษจริงๆแล้วก็พลังของข้าในตอนนี้ก็ไม่อาจประเมินพลังมันได้แน่
ห้องห้องไปแล้วนะ ห้องห้อง
เอ๊ะ เจ้าดำจะทำอะไรเนี่ย
แล้วเจ้าดำก็วาดภาพให้เสี่ยวเฉินดู
นี่เจ้ากำลังจะสื่อสารอะไรกับข้า เอ๋ มันคือเรื่องราวของเจ้างั้นหรือ หรือว่ามันจะเป็นความทรงจำของเผ่าพันธุ์เจ้าดำกันนะ
หลังจากนั้นเจ้าดำก็วาดภาพให้เสี่ยวเฉินได้ดู เป็นภาพที่เผ่าพันธุ์เจ้าดำต่อสู้กับนกฟีนิกซ์ ต่อมาก็เป็นภาพเผ่าพันธุ์เจ้าดำต่อสู้กับมังกรเขียว ต่อมาก็เป็นภาพเผ่าพันธุ์เจ้าดำต่อสู้กับเสือนภารวมไปถึงสัตว์อื่นๆอีกมากมาย
ช่างเป็นสัตว์ที่มีพลังยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ แม้แต่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถต้านพลังเอาไว้ได้ ยังมีเรื่องราวอีกตั้งมากมายที่ข้าไม่รู้ พังสิ พลังของข้าไม่สามารถทำให้มันเกิดรอยร้าวได้เลยแม้แต่น้อย เสาหินนี่ไม่สามารถทำลายได้ด้วยพลังคนเดียว ด้านในจะต้องมีแร่ที่สำคัญมากแน่ ถ้ามันพังไม่ได้ด้วยตัวคนเดียว ก็ใช้คนพังจำนวนมากสิ ไปกันเถอะ เสาหินนี่มันคืออะไรกันแน่ เหตุใดถึงได้มาตั้งอยู่ที่นี่ ต้องลองสักหน่อยแล้ว ฮือ มันดูดซับพลังของข้าเข้าไป
ทันใดนั้นเจ้าดำก็กระโดดลงไปแทะเสาหินได้อย่างง่ายดาย เสี่ยวเฉินที่ได้เห็นเช่นนั้นก็อึ้งไปเลย
อะไรกันเนี่ย ข้าใช้พลังทุ่มไปสุดตัวก็ไม่เห็นจะสะเทือน แต่ว่าเจ้าดำใช้เพียงแค่ฟันแทะ มันก็พังลงง่ายเหมือนเศษดินเลย โอ้ ร้อนนะเนี่ย สีดำนี่เป็นแค่เปลือกนอกสินะ ส่วนสีแดงนี่ก็คือเนื้อข้างใน เสร็จข้าแล้วนะ เจ้าดำ ข้ารู้ว่าเจ้าหิว เอาละรีบไปแทะสีดำออกให้หมดเลย
หลังจากนั้นเจ้าดำก็ไม่รอช้ารีบไปแทะในทันที ไม่นานเจ้าดำก็แทะเปลือกรอบนอกเกือบหมดเลย
เจ้าดำรีบลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะ ไปแทะต่อให้เสร็จเลย ยังไม่ไปอีกกล้าขัดคำสั่งข้าหรือ ลุยเองก็ได้
หลังจากนั้นเสี่ยวเฉินก็พยายามดึงเอาแกนข้างในมันออกมา
ออกซิ ข้าจะหมดแรงแล้วนะถ้าใช้เพียงแค่พลังกายข้าคงเอามันออกมาไม่ได้มีแต่ต้องลองดูสักตั้งแล้วจงออกมาซะเปลวเพลิงนี่มันทรงพลังจริงๆต้องรีบจัดการซะแล้ว
ข้างในตัวของเสี่ยวเฉินในตอนนี้เขากำลังดูดซับพลังงาน
นี่คือแหล่งพลังงานโบราณฉันจะต้องดูดซับมันให้หมดเลยโชคดีที่ข้ามีวิชาควบคุมพลังเพลิงมิเช่นนั้นข้าคงลำบากแน่เปลวเพลิงนี่มันทำให้พลังของข้าก้าวหน้าขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอจากประสบการณ์ในชีวิตของข้าข้าก็ยังบอกไม่ได้เลยว่าเจ้านี่มันคืออะไรเอาไว้กับสำนักค่อยศึกษาแล้วกันว่าเจ้านี่มันคืออะไรกันแน่
ด้านในถ้ำ
แท่งนี้เต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งโบราณแต่ข้าได้ดูดซับพลังทั้งหมดออกมาแล้วจนทำให้สัมผัสได้ถึงแกนกลางข้างในมันยังมีแร่ชั้นเยี่ยมอยู่ข้างในสินะเจ้าดำข้ารู้นะว่าเจ้าอยากจะกินเจ้านี่ไม่ต้องมาทำตัวออดอ้อนข้าเลยถึงแม้ว่าเจ้านี่จะดูแข็งแกร่งแต่มันก็ไม่เหมาะกับวิชาการต่อสู้ของข้าเอาละเจ้าเอาไปกินได้ข้ายกให้
หลังจากนั้นเจ้าดำก็ได้กินแท่งแร่สีแดงอย่างรวดเร็วจนในที่สุดก็พบกับแร่ชั้นเยี่ยมอยู่ข้างใน
ข้ายกให้เจ้าทั้งหมดรีบกินสิ
หลังจากนั้นเจ้าดำก็ได้กินแร่ชั้นเยี่ยมเข้าไประหว่างนั้นก็ได้มีพลังมหาศาลล้อมรอบของตัวเจ้าดำ
เจ้าดำเกิดอะไรขึ้น
ตัดภาพมาที่ภายนอกถ้ำก็ได้มีพลังพวยพุ่งออกมา
นี่มันเป็นเพราะว่าเจ้ากินเยอะไปใช่ไหมโหเจ้าดำนี่เจ้าจะตัวใหญ่ไปไหมเนี่ยเก่งมากนี่เจ้าพัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะเจ้าอยากจะลองสู้กับข้าหน่อยไหมฮ่าเดี๋ยวจะหาว่าข้ารังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่ามาเลยเจ้าดำข้าขอดูฝีมือของเจ้าหน่อย
วันต่อมาตัดภาพมาที่คนของตระกูลฉี
พวกเขามาถึงแล้วถ้างั้นให้พวกเขาเข้ามารับทราบพวกข้ามาแล้วนายท่านขอบคุณที่พวกเจ้ามาที่บอกว่าเจอแร่ชั้นเยี่ยมท่านพูดจริงใช่หรือไม่ถึงได้เรียกข้ามาที่นี่ไม่ใช่แค่แร่ชั้นเยี่ยมแต่พวกเรายังพบเสาหินชั้นเยี่ยมอีกด้วยเชิญทั้งสองท่านไปดูด้วยตาตัวเองได้สิครั้งแรกที่ข้าได้เห็นข้าตกใจมากตั้งแต่ทำงานมาข้ายังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยมันหายไปแล้วว่าไงนะไม่จริงมันหายไปได้ยังไงกันแน่ท่านได้โปรดใจเย็นก่อนหรือว่าจะมีคนแอบเข้ามาขโมยมันไปแล้วเป็นไปไม่ได้ใครกันจะแอบเข้ามาที่นี่ทำไมข้าถึงไม่เห็นล่ะข้าคิดว่าต้องมีคนนำมันออกไปเท่านั้นถ้าเช่นนั้นก็ระดมพลไปตามหากันให้หมดไม่ว่ายังไงก็ต้องเอาคืนมาให้ได้ถ้าเช่นนั้นจะให้พวกข้าลองสืบหาดูหรือไม่พวกท่านมีแค่สองคนจะค้นหาได้อย่างไรถ้ายังไม่เคยเห็นฝีมือของพวกข้าก็อย่าเพิ่งมาดูถูกกันสิพวกข้าเป็นนักค้นหาอันดับสองของโลกเชียวนะเดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูเองจงฉายภาพออกมาเจอแล้วใครกันข้าขอดูหน้ามันหน่อยสิบังอาจแอบมาขโมยของข้างานง่ายๆอะไรอ่ะนี่มันอะไรกันมันลบร่องรอยไปแล้วมันยังทำค่ายกลพลังดักข้าอีกด้วยท่านพี่ท่านเป็นอะไรหรือไม่ช่างน่าเหลือเชื่อทำได้แค่นี้งั้นเหรอทำไมข้าถึงไม่เห็นหน้าเขาพลังของท่านเก่งจริงๆใช่หรือไม่เจ้าหมอนั่นไม่ธรรมดาเลยเขารู้แม้กระทั่งว่าจะมีผู้มาย้อนดูรอยของเขาได้แสดงว่าเขาเป็นผู้ที่มีพลังแฝงมาตั้งแต่กำเนิดแน่นอนข้าใช้กับผู้คนมานับไม่ถ้วนไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนยกเว้นกับคนที่มีพลังแฝงเท่านั้นอะไรกันเชื่องน่าผิดหวังจริงๆไร้ประโยชน์สิ้นดีเชิญพวกท่านกลับไปรักษาตัวก่อนเถิดท่านปรมาจารย์ท่านพูดแบบนั้นออกไปได้เช่นไร มันจะไม่ดีกับตัวท่านเอานะนั่นก็ถือว่าข้าไว้หน้าพวกเขาแล้วข้าจะตามล่ามันไม่ว่ามันจะเป็นผู้ใดมันจะต้องไม่ตายดีแน่
ตัดภาพมาที่เสี่ยวเฉินกับเจ้าดำ
ในที่สุดข้าก็ชนะเจ้า เจ้าเกือบจะสู้ข้าได้อยู่แล้วเชียวนะข้าขอโทษนะที่ข้าลงมือกับเจ้าหนักไปโอ้โอ้เจ้าดำไม่งอนนะอย่างน้อยพลังบ่มเพาะของเจ้าก็เหนือกว่าสัตว์ทั่วไปแล้วเอาละอีกเพียงไม่กี่ก้าวพลังของข้าก็จะทะลุขั้นได้แล้วสินะหลังจากนั้นข้าก็จะทำตามแผนที่วางเอาไว้ต่อได้และข้าก็ยังฝึกวิชาระดับสวรรค์ได้อีกตั้งมากมายพูดมาข้าก็ทนรอแทบไม่ไหวแล้วด้วยทักษะวิชาที่ข้ามีบวกกับร่างกายที่ไร้ขีดจำกัดพลังงานซึ่งมันก็ทำให้ข้ารับรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ได้แบบเลือนลางแล้วเฮ้อนั่นมันพูดสัญญาณเตือนภัยไม่ใช่หรือดูเหมือนว่าพวกนั้นจะรู้ตัวแล้วทำไมเขาต้องดูถูกพลังของข้าเช่นนี้ด้วยอย่างน้อยก็ควรจะให้เกียรติกันมากกว่านี้หน่อยสิเขาคือผู้สืบทอดเราพูดจะอะไรมากไม่ได้หรอกน่าเสียดายพี่ชายคนโตของเขาไม่น่าตายไปเลยเขายังไม่ตายเจ้าพูดเรื่องอะไรผู้สืบทอดตระกูลยังไงล่ะ
ตัดภาพมาที่คนงานขุดแร่
ช่วงนี้พวกเราทำงานหนักจริงๆพักก็ไม่ได้พักข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเบาๆหน่อยถ้าหากเขาได้ยินแล้วก็พวกเราโดนทำโทษแน่ร้อนแทบจะตายเจ้ามีน้ำให้ข้ากินบ้างหรือไม่เจ้ากินอะไรอยู่เนี่ยไม่คิดจะแบ่งข้าเลยหรือไง
ระหว่างนั้นก็ได้มีวิญญาณของผู้อาวุโสสูงสุดแอบมาขโมยแร่ไปจากคนงาน
ข้านี่โชคดีจริงๆดูดซับมันเข้าไปมันทำให้ข้ารู้สึกว่าข้าแข็งแกร่งกว่าแต่เก่าอย่างมากถ้าข้าดูดพลังจากพวกคนงานแล้วก็มันอาจจะทำให้ข้าสร้างร่างใหม่ขึ้นมาได้แน่เพียงแค่คิดข้าก็อดใจรอไม่ไหวแล้ว
ข้างในที่พักคนตระกูลฉี
เขาปรากฏตัวออกมาแล้วงั้นหรือทำยังไงดีล่ะดันโผล่มาเวลานี้เนี่ยนะข้อมูลสำคัญเช่นนี้ทำไมเจ้าเพิ่งมารายงานข้า คือว่าช่างมันเถอะเมื่อเขากลับมาแล้วมันอาจจะทำให้เส้นทางของข้าต้องลำบากมีแต่ต้องทำอะไรบางอย่างซะแล้วทำไมความโชคร้ายถึงได้มาเกิดในเวลานี้ด้วยท่านปรมาจารย์ข้าว่าท่านไม่ต้องกังวลมากหรอกนะอย่างน้อยเขาก็ไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองเขาก็ยุ่งแต่กับการฝึกวิชาการบ่มเพาะก็เท่านั้นเจ้าหยุดพูดสักทีน้องชายเล็กเป็นผู้ที่หมกมุ่นกับการต่อสู้และการฝึกวิชามองภายนอกก็อาจจะเป็นพี่น้องที่รักกันดีแต่ไม่เลยเขาหาโอกาสที่จะจัดการข้าอยู่ตลอดเวลาแม้แต่พี่ชายใหญ่ก็ยังถูกมันจัดการเลยข้าเห็นมาด้วยตาตัวเองเพราะมันพี่ใหญ่ถึงได้ตายจากข้าไปดูภายนอกอาจไม่มีพิษมีภัยแต่ความเป็นจริงเขาชั่วร้ายที่สุดเลยครั้งนี้เขากลับมาเขาจะต้องมาจัดการกับข้าแน่พลังบ่มเพาะของข้าในตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลยจะทำไงดีล่ะก็มีแต่ต้องสู้จนตัวตายก็เท่านั้นนั่นใครอย่าบอกนะว่าไงท่านพี่ข้าได้ยินท่านพูดถึงข้าด้วยละคิดถึงข้างั้นเหรอใช่แล้วแล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่เพราะข้าคิดถึงท่านยังไงล่ะทำไมดูเหมือนท่านไม่อยากจะต้อนรับข้าเลยทำไมเจ้าถึงได้คิดเช่นนั้นเจ้าคือน้องของข้านะเจ้าเข้ามาพักข้างในก่อนสิท่านลุงข้ามีเรื่องจะพูดกับท่านพี่เป็นการส่วนตัวเชิญท่านลุงออกไปข้างนอกก่อนสิได้ข้าจะไปรอพวกเจ้าอยู่ข้างนอกเอาละในที่สุดเราก็อยู่กันสองคนแล้วเฮ้อจะเป็นอะไรหรือเปล่านะท่านพี่ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านกลัวข้าล่ะนี่เจ้าจะทำอะไรข้าได้ยินว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกจะสู้กับข้าแม้ว่าจะต้องตายนี่เจ้าข้าจะทำร้ายน้องตัวเองได้ลงคอเช่นไรกันอย่านะอย่าฆ่าข้านะข้ายอมเจ้าทุกอย่างแล้วงั้นเหรอ ท่านพี่ไม่ต้องกังวลข้าไม่ทำอะไรท่านหรอกที่พี่ใหญ่ต้องตายเพราะเขาไม่เชื่อฟังข้าก็เท่านั้นตราบใดที่ท่านเชื่อฟังข้าท่านก็จะไม่เป็นอะไรข้าจะเชื่อฟังเจ้าดีมากเหมาะสมแล้วที่ข้าไว้ใจท่าน <laughs> ท่านพี่ข้าอยากจะให้ท่านทำอะไรข้าหน่อยช่วยไปจัดการสำนักเทียนหยวนให้ทีว่าไงทำให้ข้าได้หรือเปล่าสำนักเทียนหยวนงั้นหรือใช่แล้วจัดการพวกมันให้หมดเลยยกเว้นผู้หญิงคนนึงเธอมีชื่อว่าเจียงเหมิงอย่าให้เธอได้รับบาดเจ็บอะไรแม้แต่รอยขีดข่วนก็ตามได้ข้าจะทำตามที่เจ้าบอกดีนี่สิเหมาะสมที่จะเป็นพี่ของข้าแล้วก็อาจารย์ของข้ากำลังจะเดินทางมาที่นี่ข้าหวังว่าท่านจะเตรียมแร่ชั้นเยี่ยมเอาไว้ให้อาจารย์ของข้าด้วยไปได้สักทีเกือบไปแล้วโถเว้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นสองนักค้นหาก็เข้ามาพบคุณชายน้อย
ไม่เจอกันนานเลยนะนายท่านไม่คิดเลยว่าแป๊บเดียวท่านจะโตเร็วขนาดนี้แถมพลังยังดูสูงส่งขึ้นอีกด้วยคงจะถึงเวลาที่พวกข้าทั้งสองคนจะต้องลงจากตำแหน่งแล้วสิอะไรกันข้าก็ยังเป็นเพียงลูกคนเล็กของตระกูลยังต้องการพึ่งพาท่านทั้งสองคนอยู่หือนี่ท่านบาดเจ็บงั้นหรือเรื่องมันยาวนะเกรงว่านายท่านจะเสียเวลาไม่เป็นไรค่อยๆเล่ามาข้าจะฟังเอง
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับคุณชายน้อยฟัง
บ้าจริงๆกล้าดียังไงถึงกล้าทำเช่นนี้กับท่านทั้งสองคนได้แล้วเหตุใดถึงไม่มีใครมารายงานข้าเฮ้อเข้าแผนเราแล้วนี่คือยารักษาที่ท่านอาจารย์มอบให้กับข้าข้ายกมันให้ท่านนี่มันโอสถขั้นสูงนี่รับไว้สิข้ามอบให้ท่านข้ารับไว้ไม่ได้หรอกนะมันแพงเกินไปเอาหน้าเพื่อแลกกับร่างกายของท่านแค่นี้ถือว่าเล็กน้อยถ้าเช่นนั้นข้าจะขอรับด้วยความเต็มใจงั้นข้าขอตัวก่อนนะรีบรักษาตัวล่ะข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้วมันคือความจริงหรือเนี่ยคาดไม่ถึงเลยว่าจะมาพบคนในตระกูลที่นี่โชคดีอะไรเช่นนี้หวังว่าคงไม่ใช่เสี่ยวเฉินที่ข้าตามล่าหรอกนะ
ตัดภาพมาที่ด้านนอกกำลังพลของตระกูลฉีนั้นกำลังค้นหาผู้บุกรุกอยู่
พวกเจ้าแยกย้ายกันไปดูทางนั้นข้างบนนี่อากาศดีจริงๆดูดีๆเจ้าก็น่ารักเหมือนกันนะเจ้าดำ
ระหว่างนั้นก็ได้มีป้ายเวทสื่อสารมา
ท่านอาจารย์ข้ามาถึงแล้วดีช่างเป็นเวลาที่ดีรีบมาพบข้าโดยเร็วท่านอาจารย์ข้ามาแล้วระหว่างที่มาข้าเห็นคนมากมายพวกเขามาจากตระกูลไหนกันพวกเขาเป็นเพียงนักรบธรรมดาไม่จำเป็นต้องจัดการพวกเขาข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ข้าจะแนะนำคนพวกนี้ให้ท่านรู้จักข้าเลือกพวกเขามากับมือเองเลยนะข้าคือศิษย์คนที่สองข้าคือศิษย์คนที่สามส่วนข้าคือศิษย์คนที่สี่ไม่เลวยินดีต้อนรับพวกเจ้าเข้าสู่สำนักเทียนหยวนเอาละพวกเจ้าจงฟังภารกิจของพวกเจ้าก็คือการหลอกล่อพวกระดับหัวหน้าจงจำเอาไว้ว่าอย่าได้ต่อสู้หากไม่จำเป็นแค่พวกเจ้าล่อลวงพวกเขาออกมาก็พอเพื่อที่ข้าจะได้ดูดซับพลังจากแร่พวกนั้นดูดซับจากเหมืองแร่ทั้งหมดงั้นหรือใช่แล้วข้าจะใช้เวลาทั้งหมดไม่เกินหนึ่งก้านธูปดังนั้นพวกเจ้าจงทำภารกิจให้สำเร็จเริ่มภารกิจได้ในเมื่อพวกเขาอุตส่าห์ขุดแร่พวกนั้นขึ้นมาข้าจะเป็นคนดูดซับพวกมันทั้งหมดเอง